กลับมาแล้วครับทุกคนกับ channel ดีๆ Jowatch168 เพื่อนคนรักนาฬิกา อยากให้คนไทยใส่นาฬิกาดีๆ ในราคาถูกๆกัน วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่เลยครับ มือสองสภาพเทพ จัดมาให้ดูกันชัดๆ Casio GBD-H1000 จาก G-Squad ลายสปอร์ตสุดของแบรนด์ชั้นนำอย่าง Casio ตัวนี้จัดมาแบบจุกๆเลย มีลูกเล่นให้เราทำกิจกรรมเยอะแยะสำหรับสายชอบออกกำลังกาย มีตัววัดอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่า Heart Rate แบบ Optical ตัววัดอัตราเร่งของการก้าวเดิน เหมาะกับสายนักวิ่ง เซ็นเซอร์ตรวจจับทิศทาง ความกดอากาศและอุณหภูมิ และยังมีฟังก์ชันแจ๋วที่สุดก็คือ GPS สามารถวัดระยะทางการวิ่ง ความเร็ว pace และข้อมูลอื่นๆ และยังมี VO2 Max ซึ่งเป็นโปรแกรมฟังก์ชันที่ใช้วัดระดับความแข็งแรงของปอดและหัวใจ ซึ่งจะเป็นข้อบ่งชี้ในการพัฒนาโปรแกรมวิ่งของคุณได้อีกด้วย และยังมีแอปพลิเคชันเฉพาะที่ใช้สำหรับนาฬิการุ่นนี้ สามารถติดตามความคืบหน้าของการออกกำลังกายของคุณ และสามารถที่จะลิงก์ VO2 Max เข้าไป และคุณจะรู้ทุกอย่างว่าตอนนี้status เป็นอย่างไรแล้ว และก็ยังมีอีกมากมายครับ บรรยายไม่หมดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอชนิดประหยัดพลังงาน ซึ่งสามารถที่จะโชว์แบบนี้หน้าจอแบบนี้ได้นานๆ โดยที่ไม่กินแบตเตอรี่อีกด้วย และยังมีอื่นๆอีกมากมายครับ ต้องลองศึกษาดู ตัวนี้เป็นมือสองสภาพเทพนานๆหลุดมาที ร้าน Jowatch168 จัดมาให้ดูกันเต็มเต็มตาดีกว่าดูภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนาฬิกามือสองสภาพดีๆ ของแท้แบบนี้ก็กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Scenery, my happiness is misery, and nothing's like it.